บ้านมัน เรียกว่าอะไร คือผมว่ามันเป็นปัญหาคลาสสิกของประเทศไทยอะว่าแบบ
ของคนทำบ้าน
เขาบอกว่า6 เดือน อันนี้จะ2 ปี ผมเป็นคนเรื่องเยอะด้วยผมพูดตรงๆจู้จี้จุกจิกทุก
detail
detail อะไรเงี้ย แป้นไฟเขาไปซื้อ แป้นไฟอะครับปกติเขาไปซื้อตามแบบบุญถาวรอะไรได้ ผมไม่เอาครับ ผมไปกึงไม้มาเอง แล้วผมไปกึงเหล็กมาทับไม้อีกที แล้วผมไปกึงไอ้ที่โยกก้านโยกกับไอ้ลูกบิดไปกึงมาด้วย แล้วไส้ก็ไปซื้อแยกต่างหากก็คือแค่ปลั๊กไฟบ้านผมนะครับแป้นไฟบ้านผมก็ประมาณ10 ชิ้นแล้วครับ
แสดงว่าบานปลายไม่ใช่เพราะช่างบานปลายเพราะ
ก็ส่วนหนึ่งฮะส่วนหนึ่งฮะแต่อย่าไปบอกภรรยาครับเดี๋ยว
แล้วภรรยาเขาว่ายังไงกับการที่แบบว่าประณีตทุกขั้นตอนอย่างเงี้ย
ตอนแรกเขาก็ภูมิใจฮะ
ภูมิใจ
ตอนแรกนางก็จะแบบโอ้โห สามีฉันช่างแบบ เป็น artist เหลือเกิน
แล้ววันนี้อ่ะ
แล้ววันนี้มึงตายเหอะ มันไม่ได้มีใครกดดันหรอกแต่มันก็เป็นแรงกดดันแหละเอาพูดตรงๆเราก็รู้สึกว่าแบบถ้าบ้านมันเสร็จ phase ต่อไปในชีวิตมันก็จะสบายขึ้น ถ้าเราจะแบบ ทั้งแบบ มีน้องด้วยแล้วก็
คุยกับคุณภรรยายังไงเมื่อมันทุกอย่างมันดูแบบ
ก็อยู่ด้วยกันแต่ว่าทุกอย่างมันเลื่อนออกไป
ครับ ก็ ใช้วิธีบ่ายเบี่ยง
หมายถึงเชชัยเหรอหมายถึงเชชัยเหรอ ถ้าเหมือนไม่รู้เหรอ
แบบพอพูดถึงบ้านเป็นไงแบบอ๋อ ทำไมที่รักน่ารักจังวันนี้ทำไมหน้าตาดี
จริงเหรอ คือไม่ได้ใช้มุกนี้เหรอแบบไป
ไม่ ก็หมดมุกละตอนนี้ มีคำว่าบ้านขึ้นมาก็ยกมือไหว้ก่อน
เอาไว้ให้หยุด
ไหว้สวยไหว้สวยขึ้นมาเลย
ไว้สวด
ไหว้สวยขึ้นมาเลย
กำลังมาค่ะ
ให้
ใกล้ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ตรงนี้บอกไหมว่าจะให้ก่อนสิ้นครึ่งปีแรก
บอกคุณภรรยาไปเลย
ผมพูดอย่างนี้มาประมาณตั้งแต่ปีอันนี้ปีอะไร67เหรอ
ใช่ใช่ปีหน้า68
ตั้งแต่65แล้วครับมาอีก 6 เดือน
โอ้โห
แต่
ตอนนี้ก็บอกว่าสิ้นเดือนหน้าก็ หวังว่า
ก็คือพูดไปเลยว่า
เฮ้ยอย่าบิ้วอย่าบิ้วเดี๋ยวเขาดูเขาชอบตามดูข่าวผมด้วย
เป็นของขวัญเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์
ก็ใกล้ละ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 ใกล้ใกล้แบบภายใน
14 กุมภาพันธ์
2-3 เดือนนี้อ่ะ
เมื่อกี้เดือนเดียว2 เดือนนะ
อ่ะสู้ๆค่ะขอให้
เนี่ยเหงื่อแตกเลยเนี่ย
คุณภรรยานี่ค่ะ
ขอให้ปลอดภัย
อาชีพเกิดการ
หายใจไม่ออกเลยนี่ถามเรื่องบ้านเนี่ย
พอแห้ง